มันนัดเจอแฟนเก่า
ก็ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่าพี่ไนท์จะทำกับโมแบบนี้ ตอนแรกคือพี่ไนท์มันหลอกโมค่ะ
นี่รอนะเดี๋ยวเข้ามา
เออ เอาไปไหนอะ
ไป ทำธุระก่อนมีธุระด่วน
เอ้า
อยู่นี่รออยู่นี่รอ
แล้วก็ทิ้งเขาอยู่คนเดียว
มันก็คือเอาโมมาทิ้งไว้แบบนี้เลย ตอนแรกนี่ก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ ก็เลยเดินไปหาอะไรกินรอพังๆค่ะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะได้มาเห็นภาพแบบนี้
กูต้องมาเห็นอะไรแบบนี้เหรอวะ มันนัดเจอแฟนเก่า โอ้โหท่ามกลางสายฝนด้วย แล้วก็ปล่อยให้กูมาเดินคนเดียว เป็นไง มาอยู่กับหญิง คำจะพูด
นี่ขนาดแฟนเดินตามหลังก็ยังไม่รู้ตัวอีกนะ คือจะรู้ตัวบ้างไหมนะว่าทำอะไรอยู่ เริ่มรู้สึกว่าไม่ได้การละ อย่างนี้ต้องเข้าไปหาเรื่อง
เฮ้ยมินตา
เฮ้ยพี่โมสวัสดีค่ะ
มาทำไมก็ไม่บอก แล้วแอบมาเจอแฟนพี่อีกแล้ว
ไม่มาหาอะไรกินกับพี่ในเฉย
ก็ไม่พูดไม่จาอะไรเลย
ๆมาหาอะไรกินกันเฉยๆไม่มีอะไร
ยังไงนี่ แล้วไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้เรื่อง
ทุกคนว่ามันเชื่อได้ปะ
มาหาอะไรกินกันจริงๆพี่โม
มาหาอะไรกิน แล้วทำไมต้องลับๆล่อๆกันด้วยวะ คือมันน่าสงสัยมากอะทุกคน หรือว่าพี่ไนท์กับพี่มินตาจะแอบมาคบกันอีกรอบนึง ตอนนี้ก็คือเริ่มไม่ตลกละ เวลาเดินก็คือไม่สนใจโมด้วยนะ
ก็ยังไม่หยุดไม่หย่อนนะ
ก็กุ๊กกิ๊กกันอยู่สองคนนั่นแหละ
เอ้า มาจากไหนอ่ะ
เดินมา
เขาจะเดินกับแฟนเก่า
เอา โอ๊ยอีเหี้ยผักใส่ไล่ส่งอ่ะ